จ้า กินปลาหมึกย่างนำกัน น้ำจิ้มถั่วหวานๆ
เอากับแตงกวา โอ้โห อืม อืม
อร่อยมากเลย
ปลาหมึกย่าง ถ้าไปบดเนาะ ถ้าไปบด
จะอร่อยกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
น้ำจิ้มถั่วทำเองก็อร่อยเหมือนกันนะ
ใช่ไหม
อืม
อืม ไม่มีน้ำแข็งเนาะ
อืม
น้ำนี่แบบ โอ้โห ขุ่นๆ เลย
<laughs>
หวานเจี๊ยบ
อีกแล้วเหรอ
ได้อยู่ ได้อยู่ เอาไหม
มันจะหวานขึ้นตานะ
อืม ชุ่มคอ
หวานชุ่มคอ
ใช่
ตอนนี้เริ่มจะชุ่มตาแล้ว
อืม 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 อืม
กับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดี
ปลาหมึกเนาะ
กินเล่นก็เพลิน
น้ำจิ้มถั่วแบบเน้นๆ อืม อืม อืม